สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาทดสอบรีวิว พิณโป่งไฟฟ้าไม้ขนุนทอง3สาย เป็นทรงหยดน้ำหัวนาคถอดได้นะครับ สำหรับเซตนี้นะครับมี ด้วยกัน3ตัวนะครับ เซตนี้มี3ตัวนะครับ เจ้าของเป็นคนเดียวกันนะครับสั่งทำ วันที่9นะครับวันที่9มิถุนายนนะครับ เซตตามกำหนดนะครับเมื่อนี้เป็นวันที่16นะครับ16มิถุนายนนะครับ มาเบิ่งตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกด้านหน้าด้านหลังนะครับ ผมจะรีวิว เสียงโป่ง ให้ได้ฟังทุกตัวนะครับสำหรับภาคไฟฟ้า ผมจะเล่นแค่ตัวเดียวนะครับเพราะว่ามันเป็นโทนเดียวกันนะครับ ตัวแรกนะครับ ให้เบิ่งสเปครอบๆความละเอียดทุกสัดส่วนนะครับสเปคเดียวกันมาตรฐานเดียวกันนะครับทั้ง3ตัวนะครับผม เป็นไม้เกรด A นะครับแห้งสนิท 100% นะครับสำหรับไม้ เซตนี้นะครับ3ตัวนะครับ ออกแดงเลยนะครับ ไม้แห้งประมาณ2ปีแล้วนะครับ ที่นี่นะครับผมจะให้ฟังในรูปแบบโป่งนะครับ มาฟังกันเลยครับ นะครับก็ผ่านไปนะครับเป็นตัวแรกนะครับ ตัวที่1นะครับผม ต่อไปเป็นตัวที่2นะครับ ตัวที่2ของเซตนี้นะครับ มาฟังกันเลยครับ นะครับสำหรับตัวที่2นะครับก็เป็นโทนเดียวกันทั้งหมด3ตัวเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นสเปคเดียวกันนะครับ ผมจะให้เบิ่งสเปคแบบคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายตัวสุดท้ายนะครับ สำหรับรายละเอียดของสเปคทุกสัดส่วนนะครับ ก็ผ่านไปเป็นตัวที่2นะครับ ต่อไปก็เป็นตัวสุดท้ายนะครับตัวที่3นะครับของเซตนี้ ผมใช้เบื้องสเปคแบบเต็มๆนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นไม้ขนุนทองนะครับ แห้งสนิทนะครับ ไม้อายุประมาณ2ปีนะครับ เก็บสะสมไว้2ปีนะครับสำหรับไม้เซตนี้นะครับถ้าไม่แห้งมันจะออกโทนแดงประมาณนี้นะครับสำหรับไม้ขนุนทองนะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับ มาตรฐานเดียวกันทุกตัวนะครับ ด้านข้างนะครับ สำหรับทุกตัวนะครับสเปคเดียวกันนะครับแป้น fingerboard ไม้พยุงนะครับ ยองไม้พยุงนะครับหัวหน้าถอดได้นะครับถอดลักษณะหมุนคือเก่านะครับ หมุนเข้าไปนะครับ หมุนแน่นๆเลยนะครับบ่ต้องกุย่านมันหลุดนะครับ หมุนเข้าไปแน่นๆนะครับมันจะล็อกสนิทเลยนะครับ แนบสนิทเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับหิ้วได้ นะครับ สำหรับการใส่หัวหน้าของผมแข็งแรงนะครับ แข็งแรงนะครับมีเหล็กขันคอนะครับ ทุกตัวนะครับ ปรับความสูงต่ำของสายได้นะครับ สำหรับวงจรนะครับผมจะ เดินสายกาวไว้ด้านในนะครับ สายกาวไว้ด้านในทุกตัวนะครับ เพื่อลดเสียงจีเสียงห้ำลงนะครับ ที่นี่นะครับผมจะให้ฟังเสียงในรูปแบบโปร่งแล้วก็ต่อเนื่องด้วยภาคไฟฟ้านะครับ ตัวสุดท้ายครับมาฟังเสียงกันเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่สายสะพายกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวสุดท้ายนะครับจะเล่น ยาวเลยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สนใจไม้เซตนี้นะครับยังพอมีเหลืออยู่นะครับสำหรับท่านที่ อยากจะสั่งทำนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าไม้เซตนี้มีบ่หลายนะครับ อาจจะได้อยู่ประมาณ2ตัวนะครับสุดท้ายนะครับ ทีนี้มาฟังในรูปแบบ เสียงโปร่งธรรมดาก่อนนะครับ นะครับในรูปแบบโปร่งนะครับ เสียงก้องกังวานนะครับ เนื้อเสียงโทนเสียงเดียวกันทั้ง3ตัวเลยนะครับ เป็นสเปคเดียวกันนะครับ ที่นี่นะครับผมจะให้ฟังภาคไฟฟ้านะครับ ผมจะเปิดตู้แอมก่อนนะครับ เห็นไหมครับเปิดตู้แอมเรียบร้อยนะครับ ผมจะเสียบเข้าไปแบบ ตรงๆเลยนะครับ เห็นไหมครับเสียงจีบ่มีเลยนะครับ ผมใส่ตู้แอมธรรมดานะครับบ่ได้จับสายกาวบ่ได้สัมผัสอันใดนะครับ คือเสียง เสียบจากตู้แอมโดยตรงนะครับมาฟังภาคไฟฟ้านะครับ นะครับในรูปแบบภาคไฟฟ้านะครับ ภาคไฟฟ้าเสียงพุ่งดีนะครับ เล่นใส่ซาวดนตรีนะครับ ซ้อมใส่ซาวได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ไปเล่นแห่ก็ได้นะครับ เล่นแห่ได้นะครับผม เป็น2ระบบนะครับภาคไฟฟ้ากับโป่งธรรมดา สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับหรือแอดไลน์นะครับเข้ามาที่เบอร์โทรที่ผมถิ่มไว้อยู่หัวข้อเรื่องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ